Five, four, three, two, one.
เร็วเร็ว
สวัสดีเพื่อนๆ อะไรต่อคะอ๋อ โครงกระดูกนะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อ บอกชื่อด้วยบอกชื่อบอก
จากอะไรวิเคราะห์จากอะไร
ชื่อยายชื่น เราวิเคราะห์จากกะโหลกนะคะ อะไรวะ
เอาอะไรก่อน เอาเชิงกรานก่อน
เอาเชิงกราน
ถ้าเชิงกรานก็จะดูจาก pelvic inlet หยิบขึ้นมาไหม
ได้ได้ แล้วแต่จะมีเซนส์เลย เอามีเพื่อนช่วยก็ได้
ร้องเพลง หนาว
ก็จะดูจาก pelvic inlet นะคะ ก็จะเป็น กลมๆก็เป็นผู้หญิง แล้วก็ ดูตรง ตรงตรง sacrum ตรงนี้ ก็จะกว้างเกินหนึ่งในสามจะเป็นผู้หญิง แล้วก็
บังปะ
ก็ดูตรง Pre auricular sulcus ก็คือตรงนี้จะเห็นเห็นได้ชัด ก็คือจะมีในผู้หญิงจะเห็นในผู้หญิง แล้วก็ pubic symphysis ก็คือจะเรียบ ก็จะเป็นผู้หญิง
แล้วนางก็
แล้วก็
เรียกแก่ใช่นะ
แก่ค่ะ
เอาเอาเอาเพศก่อนเอาเพศก่อน
แล้วก็จะเป็นตรง acetabulum ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเล็ก แต่ว่าอันนี้มันไม่มีให้เทียบ
ลองเทียบกับผู้ชายไหมล่ะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ในแพร
ก็จะ เล็กกว่า
เล็กกว่า
เออเล็กจริง
แล้วก็มีตรง
หน้าม้าปะเนี่ย
หน้าม้านะ จ้างทีนี้จ้างห้าร้อย
ก็ดูตรง subpubic angle อันนี้จะเป็นมุม มุมป้าน แล้วก็มีตรง greater sciatic notch จะเห็นเป็น U shape แล้วก็ตรง ตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นกว้างแล้วก็
ischemic
กว้างกับ สั้นก็คือจะเป็นผู้หญิง
ค่ะ กะโหลก กะโหลก
แอปว่าแอป
กะโหลกก็ อะไรเนี่ย supraorbital margin จะคมค่ะ ตรงเนี้ย แล้วก็สันคิ้วจะเห็นไม่ชัด แล้วก็ frontal eminence ชัด ก็คือตรงตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี mastoid process จะเล็ก ซึ่งไม่มีเทียบ
เทียบเทียบ
เทียบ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  ข้างหลัง
ตรงไหนวะ
ตรงนั้นไง
ตรงนี้
หลังหูอ่ะเอาเวลาดูดูอย่างนี้นะคะเห็นไหม
ข้าง
ข้างๆแบบนี้
ค่ะ
อืมค่ะอันนี้จะใหญ่กว่า อันนี้จะเล็กกว่า
แล้วก็ frontal bone จะโค้งนูนค่ะ หน้าผากเหม่ง แล้วก็อะไรอีกอะคะกะโหลกจะค่อนข้างเล็กค่ะ เทียบกัน
ทอย
ท้ายทอยท้ายทอยอะ
External
ผู้ชาย
ผู้ชายจะมี
ผู้ชายจะ นูน นูนค่ะ
ไม่เรียกว่าผู้หญิงผู้ชาย
ของเราผู้หญิง
ของเรา
อ๋อของเราจะไม่ไม่นูน ของเราจะไม่นูน
ลายด้วย มีลายด้วย
หนูเข้าหนูเข้า
ไม่ใช่
หนูเขี้ยว
หนูเขี้ยวลาย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ของผู้ชายจะชัดกว่า
อ๋อเอออันนี้ของผู้ชายจะชัดกว่า
เชียงนี้
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะจ้ะมีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกส่วน
อายุเมื่อตาย
อายุตอนตาย
ดูจากกล่องมา
อายุตอนตายก็น่าจะแก่แก่แล้วค่ะ
ดูจากอะไรบ้างคะ
ดูจาก ดูจาก ดูจาก
กล่องครับ
ดูจากอันเนี้ยค่ะ มันจะมันจะเรียบ
เรียบก่อนนะการเสื่อมสภาพ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะตรงไหนที่บอกให้ไหม
อันนี้ได้ไหมวะกระดูกอันนี้ค่ะ มันจะงอกขึ้นมา
กระดูกงอก
เออยังไม่กดถ่าย
งอกของกระดูกมีการเสื่อมสภาพของตรงนั้นเขาเรียกว่ากระดูกอะไรคะ
ลัมบ้า
ลัมบ้า
vertebra
ฟันค่ะฟันฟันทำไมว่าฟัน ฟันสึกค่ะ
แล้วก็มีแบบ
หลุดก่อนตาย
อันนี้
มีหลุดก่อนตาย
กับหลุดหลังตาย
ค่ะ
บอกได้ไหมหลุดก่อนตายที่ไหน
หลุดก่อนตาย อันเนี้ยค่ะ ทีเนี้ย เออต้องมีชื่อด้วยวะ
Premolar premolar กับ molar
สูงโคตรไกล
หนูยังไม่ได้
Molar
หนูยังไม่ได้ตอบ
Molar กับ
เวลาตอบบอกอันเนี้ยไม่ไม่ได้คะแนนนะอันเนี้ย
Molar กับ molar
โอเคจ้ะ
เย้
อันนี้
เอ้ย
คืออะไร อันนี้คืออะไร
Canine
อันนี้คือ canine ซี่ที่สามซี่ที่สี่แสดงว่าที่หายคือห้า
Molar
ห้าหกเจ็ดแปดห้าหก
Premolar กับ molar
หนาว
อ่ะความสูงอ่ะ
ความ
เจนนิดนึง
ความสูง
ร้อยห้าสิบห้าจากกล่อง
ความสูง
คำนวณจากอะไรได้เท่าไหร่
อ๋อ ความสูงก็เราวัดค่า femur ข้างขวา maximum ได้สามสิบสามสิบเก้าค่ะ
คำนวณแล้วได้เท่าไหร่
คำนวณแล้วได้ femur อย่างเดียว femur อย่างเดียวเหรอคะ
แล้วแต่
เอาไปรวมไปเลยดีกว่า ค่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว femur นะคะคำนวณแล้วจะได้ร้อยสี่สิบเก้าจุดสองห้าเจ็ดเก้าค่ะ
บวกลบ
บวกลบ
สองสองไหนบอกร้อยห้าห้า
อัน
มีอันไหนไม่มีอันไหนใกล้เคียงร้อยห้าห้าไหม
มีร้อยห้าสิบค่ะ
จาก
อะไรจากอะไร
จากที tibia กับ femur มาบวกกัน
อ่า
อันนี้เป็น maximum หรือนะ
max ค่ะ
ข้างซ้าย
ข้าง
บวกลบเท่าไหร่คะ
บวกลบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าหกค่ะ
มีความผิดปกติอะไรเพิ่มเติมไหม
ความผิดปกติอะไร ใจชื่น เดินเดินทางไกล เดินทางไกลเยอะเนี่ยค่ะเดินทางไกลเยอะดูแล้วก็นั่งเยอะ
กินของป่า
ชาวบ้าน
มองว่าอย่างนั้นแล้วอย่างไงชื่อมันเสียชาวบ้านเดินทางไกลเยอะกันเลย
นี่ไงฟันสึกหมดแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะมัน
เฮดหลุด
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
Head ของ femur
หาย
พรุน
พรุนกรอบ
คงคงคงจะหลุดไปแล้วหายไปจริงๆเขาคงมีมีเป็นโรคข้อต่อ
เขาจะเดินได้ปะคะถ้ามันไม่มีมีลูกกลมๆ
ต้องมีแหละ ต้องมีแต่ว่า มันคงไม่ได้ติดกันแล้วคงตอนที่เขาทำกระดูกแล้วมันหลุดไป
แล้วเออ
หรืออาจจะแบบผุก่อนไปเขาก็ไม่ได้เอาให้เรา
ดูผิวสัมผัสอันนี้เรียบมัน
โอเค อ่า
เย้
ดีใจ
พร้อมต่อไป
ตรวจสอบนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปว่าเป็นผู้หญิง เนื่องจากว่า supra ใช่ไหม supraorbital margin มีลักษณะมน แล้วก็ frontal eminence ก็คือส่วนหน้าผากจะเป็นจะเห็นว่านูนชัดมาก แล้วก็อะไรนะ
Glabella
Glabella นะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างคิ้วเอ่อมันจะไม่นูน โอเค แล้วก็ superciliary arch จะมองไม่เห็น มองไม่ค่อยชัด แล้วก็
เอาหน้าหาเพื่อน
Yes
เออ
แล้วก็ mastoid process จะมีขนาดเล็ก
ครับข้างหลังครับ external occipital protuberance นะครับ จะไม่นูน แล้วก็ neutral line ก็มองไม่เห็น ก็ mental protuberance จะนูนครับแล้วก็
นูนหรือไม่นูนนะ
ฮะ
คางตูน
อันนี้มันนูนนะอาจารย์ผมผมดูแล้วมันนูน
นูนมาก
จริงๆผู้หญิงมันต้องไม่นูนแบบนี้มันนูนนะดู
ก็นูนอยู่แต่ว่าไม่ถือไม่ถือว่านูนมากนะไหนเราเอาผู้ชายมาดูสิ
ไม่นูนเลย
เนี่ยเรียบเรียบเลย
อ๋อ
ก็คือก็ว่ามันผู้หญิง
แต่ว่า
ตรงนี้มัน
ใช่ใช่
จริงๆ
แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าดูความเป็นเหลี่ยมเป็นสันของคางเนาะผู้ชายจะเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากกว่า
ยังไงครับ
เนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นสันตรงขอบเนี่ยนะ
ก็จะโค้ง
ใช่จะโค้งมนมากกว่า
ครับ
ไปสิครับ
แล้วก็
อยู่
Greater sciatic notch ครับ เป็น U shape ครับแล้วก็ subpubic angle อันนี้เป็นมุมป้าน
คงคงแบบ
ที่ articular
คางเป็น V shape หมดแล้ว
sulcus นี่เห็นชัดเลยเป็นรอยตัดไป
ครับ
เอาเอาเอาครับ
สามหนุ่มสามมุม
ต่อไปนะครับจะดูตรงตรงนี้นะครับ
Powerpuff Girl
เป็น pubic pubic ของผู้หญิงจะยาวกว่า ischium นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูก็คือ base of sacrum ครับตรงนี้ โดยของถ้าเป็นของผู้หญิงมันจะ มันจะน้อยเอ้ยมันจะเท่ากับ
เล็กกว่าหนึ่งเลย
มันจะอยู่ตรงแบบไม่ไม่เกินเข้าไปล้ำตรงเขตนี้ครับ แต่ว่าถ้าดูจากอันนี้จะเห็นว่ามันล้ำอยู่ใช่ไหมฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะกับกระดูกที่มันแบบงอกขึ้นมา มันเลยทำให้ดูแบบคล้ายของผู้ชายแต่ ไม่ใช่นะครับ ส่วนต่อไป pelvic brim คือตรงนี้ขอบตรงนี้ ของผู้หญิงจะดูเป็นแบบกลมอะฮะ ครับ แล้วก็ค่า ต่อไปจะวัดที่จากวัดค่าจากตามสูตรนะครับ
อายุเมื่อตายเท่าไหร่
อายุเมื่อตาย
อยู่เรียกว่าแก่
น่าจะเยอะพอสมควรแล้วครับเพราะว่าแบบกระดูกงอกมาแล้วก็มีกระดูกตรงตามส่วนพวกเนี้ยครับ
มันสึกแล้ว
กระดูก
สึกไปเยอะ
ฟันเป็นยังไงคะ
มีฟันหลุดด้วย มีมีก่อน
ที่ฟันหลุดก่อน
ครับ ฟันหลุดก่อนตายครับเยอะพอสมควรเลยนี่หายหายหาย
ไปแล้วส่วนใหญ่
ครับ
นะครับตอนนะครับ จากค่าที่วัดนะครับเริ่มจาก tibia ก่อน ค่าที่เราวัดส่วนใหญ่จะเป็นเอาจากของข้างขวาเลยนะครับ
ข้าง ซ้าย
ข้างขวาข้างขวามาเลยครับ โดยค่า max ของ tibia นะครับ ก็จะได้คำนวณแล้วนะครับ จะได้ ร้อยสี่สิบแปดจุดสี่หนึ่งสี่สามห้าบวกลบสามจุดสองสามเจ็ดเก้าครับ แล้วก็ของ humerus นะครับ humerus จะได้ค่า ร้อยห้าสิบจุดแปดเจ็ดหนึ่งแปด บวกลบ สี่จุดหนึ่งเก้าสาม ครับ
แต่ปกติเราจะไม่ใช้ humerus ยกเว้นในกรณี femur tibia ไม่มีหักหรืออะไรเงี้ย ก็จะใช้ humerus เป็นอันดับสามแต่อันดับแรกคือ femur อันดับสองคือ tibia นะอันดับสาม humerus
ของ femur นะครับ จะได้ ร้อยห้าสิบจุดสี่หกสามเก้าห้า บวกลบ สามจุดสามหกสาม ครับ
โอเคค่ะมีความผิดปกติอย่างอื่นไหม
ความผิดปกติ
นอกตรงนี้มีกระดูกงอก
ที่มันสึกมากมีกระดูกงอก
ทำให้อะไรทำให้
ทำให้กระดูกสั้น
กระดูกสองข้างนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับ
ทำไมกระดูกงอก
ก็มีผลกับความยาวของกระดูก ก็คงเป็นตรงข้อต่อ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วนะคะโอเคอ่ะตรงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะสำหรับการวิเคราะห์โครงกระดูกของ
ขอก่อน
กลุ่มไม่มี
ไม่ทัน
กลุ่มนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าผลวิเคราะห์มาแล้วว่าเป็นเพศชายนะคะสำหรับการดูโครงกระดูกแรกคือ bony pelvis นะคะ แล้วก็จะดูตรง greater sciatic notch นะคะ จะเห็นได้ว่า ของผู้ชายคนนี้จะเป็น J shape ค่ะ
เย้
นะคะของผู้หญิงจะเป็น V shape ค่ะนะคะในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็เห็น U ค่ะผู้ผิดค่ะ U <laughs> ต่อไปนะคะจะดูตรงที่ pelvic cavity นะคะ หรือว่า ischial pelvic index ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ จะยาวกว่า ตรงนี้ ค่ะ ใช่ไหมใช่ ต่อไปนะคะจะดูตรง subpubic angle นะคะ ของผู้ชายจะเป็น V shape
เอาเอาต่อให้เพื่อนดูหน่อยมีช่วยจับ
เนี่ยค่ะ
เชฟ
นี่นี่ค่ะ V shape ค่ะ ต่อไปนะคะจะจะพาโอติดกันไหม
เอาอีกคนนึงมาช่วยป้ายหน่อย
ต่อไปนะคะจะจะดูตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย
เนี่ย
เออ นั่นแหละค่ะ หรือว่าเรียกว่าอะไร diameter of pelvic brim นะคะ จะเป็นรูปหัวใจนะคะนี่ค่ะ นิดนึงหัวใจให้หน่อยนะคะนี่หัวใจค่ะ
มึงเหมือนพิตตี้เลย
ต่อไปจะดูตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า base of sacrum นะคะ ตรงนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งส่วนสามของ sacrum ทั้งหมดนะคะนี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะดูตรงที่หัวกะโหลกนะคะ หรือว่า skull เอาอีกอันนั้นมาด้วยถึงการ
เชิงกลาง
กลาง
เชิงกลาง
จะแล้วนะคะดูที่ซุปอ่านว่าอะไรวะ
Supracondylar
Supra super
และ
เรียกอ่านะคะตัวนี้
คิ้ว
ridge หรือว่า supraorbital ridge นะคะ จะเป็นสันเด่นเห็นชัดนะคะ จะเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เขาเรียกว่า glabella ระหว่างคิ้วเชื่อมกันนะคะ ตรงนี้จะเห็นชัดกว่าผู้หญิง
นูนเด่นชัด
นูนเด่นชัดค่ะ ต่อไปจะเป็น frontal นะคะ E E ไม่ได้นะคะ จะเป็นลาดกว่าลาดกว่าผู้หญิง
พูดจากไม่สุภาพนะคะ
รู้สึกว่ามือกูสั่นต่อไปจะเป็น mental protuberance นี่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 ตรงนี้
แต่อันนี้เห็นไม่ชัด
แต่นี่เห็นไม่ชัดนะคะ จะเป็นนูนจะเป็นสันกว่าของผู้หญิง
จะดูเป็นเหลี่ยม
ค่ะใช่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น supraoccipital margin ของ
Margin
margin
Virgin
จะเป็นขอบมนกว่าของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะแหลมคมกว่านะคะ ต่อไปจะเป็นตอนนี้ค่ะ นี่จะเป็นค่ะ mastoid process นะคะ จะดูใหญ่ชัดกว่าของผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นค่ะ เป็นนี่ base of skull ตรงนี้นะคะจะหนากว่าแล้วก็ fossa จะกว้างใหญ่กว่าของผู้หญิงนะคะ ต่อไปจะเป็นตรงนี้ค่ะ external occipital protuberance นะคะ ตรงนี้จะ ตรงนี้จะนูนหนากว่าของผู้หญิงค่ะ แล้วก็นู nuchal line นะคะ ตรงนี้จะเห็น ชัดเป็นสันกว่าของผู้หญิงค่ะ แล้วก็ หมดแล้วนะคะสำหรับการดูเพศนะคะ ต่อไปจะเป็นอายุเมื่อตายค่ะ เราจะดูตรงนี้นะคะ ไหนล่ะ <laughs> Pubic symphysis นะคะ
แต่ตื่นเต้น
นะคะ ของนี้จะเห็นว่าอายุจะเยอะแล้วจะเป็นคลื่นจะเป็นระเบียบนะคะ ผิวสัมผัสเรียบ เมื่อเทียบกับ อีตัววัดนะคะ จะเทียบจะเทียบได้จะเทียบได้ประมาณ ห้าสิบสามปีค่ะ แต่อายุที่จริงมันคือ หกสิบกว่าแล้ว นะคะ จะรู้ได้ไงคะว่าว่าผู้ชายคนนี้อายุเยอะแล้วนะคะ นะคะ ลักษณะฟันค่ะ ฟันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ฟันค่ะ เสื่อมสึกนะคะ จากการใช้งานจากการ นั่นแหละค่ะ ใช้งานเยอะ แล้วก็ลักษณะตรงข้อตรงข้อต่อนะคะ จะมี นี่นะคะกระดูกมันจะมีการ งอกของกระดูกที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ กระดูกนะคะมีการใช้งานหนักค่ะ ร่องรอยการเกาะของกล้ามเนื้อเห็นชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้ยใช้ช่วงนั้นหนักเหรอ
ไม่รู้ ค่ะ สำหรับส่วนสูงเมื่อตายนะคะ เราจะใช้ femur กับ tibia ค่ะ นะคะสำหรับส่วนสูงนะคะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสามถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะบวกลบ สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ